ให้กำลังใจครอบครัวน้องเพชรดา ครอบครัวทำใจไม่ได้ น้องเพชรดาเสียชีวิตแล้ว เรียกได้ว่ากำลังเป็นข่าวกระแสที่คนทั้งประเทศกำลังให้ความสนใจ เป็นเรื่องราวของน้องเพชรดานั่นเองจ้า จากกรณีนักเรียนอายุ 15 ปีลงไปเล่นน้ำกับเพื่อน 4 คน ชาย 2 คน หญิง 2 คน ที่หาดแสงจันทร์ ตำบลเนินพระ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ซึ่งมีการฝ่าธงแดงแล้วจมน้ำหายตัวไป เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 2 กันยายน 2566 ซึ่งชาวบ้านกับเพื่อนพยายามช่วยเหลือแต่ช่วยไม่ได้ ต่อมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยและทีมค้นหาใต้น้ำได้ระดมกำลังออกงมหาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุด 3 กันยายน เมื่อเวลา 11 นาฬิกา เจ้าหน้าที่กู้ภัย สว่างพรกุศล ระยอง และทีมค้นหาใต้น้ำ ได้พบร่างของนางสาวเพชรดา อายุ 15 ปี นักเรียนเทคนิคชั้น ปวช ปี 1 ที่จมน้ำสูญหายไปแล้ว โดยพบร่างติดอยู่กับซอกหินของเขื่อนกันคลื่น เจ้าหน้าที่ต้องนำอุปกรณ์มายกหินออกก่อน จึงสามารถนำร่างขึ้นฝั่งได้ การพบร่างนี้เป็นไปท่ามกลางความเสียใจของญาติที่มารอสังเกตการณ์การค้นหาตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าวันนี้ ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาญาติได้ทำการจุดธูป7 ดอกไหว้เจ้าที่เจ้าทางเพื่อขอให้พบร่างของน้อง จากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่จึงพบร่างของน้องซึ่งติดอยู่ที่ซอกหินของเขื่อนกั้นคลื่น สำหรับสภาพพบว่ามีบาดแผลฉีกขาดตามใบหน้าและร่างกายเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน คาดว่าจะถูกคลื่นซัดกระแทกกับโขดหินในทะเล